ข่าวดีมาแล้วจ้า เดือนพฤษภาคม 2568 นี้ ใครถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าบัตรคนจน เตรียมรับเงินช่วยเหลือสูงสุด 1,545 บาทไปเลยนะ แบบจัดเต็มไปเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาไปเช็คกันนะว่ามีอะไรบ้าง ได้ตังค์วันไหน แล้วก็ใครต้องเตรียมลงทะเบียนรอบใหม่กันบ้าง มาเริ่มกันที่วันแรกของเดือน 1 พฤษภาคม ตื่นเช้ามา กาแฟยังไม่หมดแก้วนะ เงินก็เด้งเข้าบัตรกันแล้ว คุณจะได้ 300 บาท ซื้อของในร้านธงฟ้า อารมณ์ก็จะเหมือนเดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของภาครัฐ คุณจะได้ 80 บาท เป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ใช้ต้มมาม่าก็ยังดี คุณจะได้ 750 บาท ค่ารถเมล์ รถไฟ รถตู้ รถไฟฟ้า คือไปไหนก็ไปเถอะ แต่ว่าถอนเงินสดกันไม่ได้เท่านั้นเอง พิเศษสุดๆ เลยนะ ใครขอรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟไว้ คุณจะได้ใช้ไฟฟรี 315 บาท แล้วก็ค่าน้ำฟรีนะ 100 บาท มากันที่ช่วงปลายเดือนกันบ้าง ผู้ที่ถือบัตรที่เป็นคนพิการ รับเงินเพิ่ม 200 บาทนะ ในวันที่ 20 พฤษภาคม รวมกับเบี้ยเดิมเนี่ยก็รับ 1,000 บาทไปเลย เงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารที่เคยรับเงินอยู่แล้วนะ ส่วนใครที่รอลงทะเบียนรอบใหม่ ต้องบอกว่ามันยังไม่เปิดนะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยจะเปิดช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนไป เพราะว่ากระทรวงการคลังเองเขาบอกว่าระบบมันยังไม่พร้อม แล้วก็อยู่ระหว่างปรับเกณฑ์ใหม่ เพื่อคัดกรองคนจนตัวจริงเสียงจริง ซึ่งสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะเป็นเกณฑ์รายได้นะ ซึ่งอาจจะมีการปรับจากเดิมนะ ตอนนี้ก็คือไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี อาจจะมีการคัดกรองใหม่นะ ทั้งคนเก่าคนใหม่ จะใช้แอปทางรัฐเนี่ยในการสมัคร คือไม่ต้องไปต่อแถวแล้วล่ะ บัตรสวัสดิการของรัฐที่จัดให้เนี่ย จริงๆ แล้วมันก็ช่วยลดภาระคนที่มีรายได้น้อยได้จริงนะ ใช้จ่ายได้ทั้งอาหาร การเดินทาง ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เป็นมาตรการระยะยาวด้วย ไม่ใช่แจกแค่เงินครั้งเดียว แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้กับร้านค้าทั่วไปนี่สิ คือต้องเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็เงินบางส่วนเนี่ยถอนเป็นเงินสดไม่ได้ และหลายๆ ครั้งก็ต้องผ่านเกณฑ์หลายอย่างนะ ใครที่มีบ้าน มีรถ มีบัตรเครดิตแบบนี้เนี่ยอดทุกคน เอาเป็นว่าบัตรคนจนรอบนี้นะ เงินเข้า 1 พฤษภา แล้วก็ 20 พฤษภา อย่าลืมเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะ ใครที่มีบัตรอยู่แล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่า ส่วนใครที่รอรอบใหม่ อดใจไว้ก่อนนิดนึงนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคนรอบตัวได้รู้ด้วย แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตเงินเข้าเด็ดๆ แบบนี้ทุกเดือน